สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายพรสิพาไปเบิ่งเห็ดว่าสิมีบ่เนาะค่ะเนาะ ไปกับยายพรเลยพี่น้องมา ยายพรพาปั่นจักรยานเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ต้นไม้ข้างทาง ไปเบิ่งบรรยากาศเย็นๆ หมอกเต็มไปด้วยหมอกนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งเห็ดเหง้านี่งามคักบ่ เบิ่ง งามนะคะเนาะ เบิ่งนี่ สวย สะออนพี่น้องเบิ่งนี่ งามงามสวยรวยเลย เบิ่งนี่ สวยค่ะ สวย พี่น้อง เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง ยายพรมาพ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย งามคักเบิ่งแหน่ ว้าย แต่มันโศกเข้าข้าง ค้างเหล่าสิเอ็นกลางแท้ละเนาะ บาดนี้พี่น้องพุ้นน่ะ เอามาโงยกันเลยพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง สวยมากค่ะ สวยมาก เห็ด เห็ดงามคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดข้อยสิเอาไปเบิดพี่น้อง ถ้าเห็ดหยังมางามคักแท้ เบิ่งแหน่ ป๊าด งามคักงามแน่ พี่น้อง เบิ่ง อุ้ย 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 เอาพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม โงย พุ้น เบิ่ง เป็นสั้น เป็นสั้นอยู่พี่น้อง ป๊าด เงานี่แหมพี่น้อง เงานี่แหมพี่น้อง ป๊าด ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ พี่น้อง สวยสดงดงาม โอเคนะคะเนาะ ป้า สามก่อพี่น้อง เห็ดสามก่อโพดพอบ่ โอ้ย เอาจุ่มเดียวนี่ก็พอแล้วล่ะพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้อง เอาจุ่มหนึ่งเห็นบ่ ถ้าเฮาบ่เหลียวเบิ่งดีๆ ก็สิบ่ฮู้ว่าเห็ดเด้พี่น้อง ใบไม้หล่นทับเพิ่นละ พุ้นน่ะ โอ้ย งามคักพี่น้อง มึงนี่ โอ้ย ดงเห็ดอีหลีอีหลอแท้น้อพี่น้องเอ้ย เห็นพี่น้องเห็นบ่ เบิ่ง โอ้ย ยายพรไปเอากะต่ามาตัดใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องเต็มตะกร้าหม้อล้อ <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้ว โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรมีออเดอร์เห็ดสวรรค์พี่น้อง ยายพรก็เลยมาเก็บเห็ด สิไปเฮ็ดตากแห้ง เฮ็ดเห็ดสวรรค์พี่น้อง โอเคค่ะ พี่น้องหั่นล่ะ เขาคนนอนพี่น้อง มึงดู เซ เซ พี่น้องงัว มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เขานางพันธุรัตน์บ่พี่น้องเบิ่ง เซ เซ หุ่นมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เอิ้นเพิ่นมาแล้ว เซ เบิ่งพี่น้อง งัวเพิ่นมีตัวอ้วนๆ เบิ่งแหน่ เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ พี่น้อง เบิ่งเด้อพุ้นน่ะ สีงามนะพี่น้องเนาะ เบิ่งตัวนี้เป็นตาฮัก เออ ซะ นี่ตัวงามไหมพี่น้อง งัวไหม อันนั้นโรงงานใหม่พี่น้อง